สะพานมิตรภาพไทยลาวสอง เป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขง เชื่อมต่อจังหวัดมุกดาหารของประเทศไทย เข้ากับแขวงสุวรรณเขตประเทศลาว โดยสะพานแห่งนี้มีเรื่องขนหัวลุกเกิดขึ้นระหว่างการสร้างมากมาย ที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ ที่หมู่บ้านคำผักนอก หมู่เจ็ด ตำบลบางไทรใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารซึ่งเป็นบริเวณน่านน้ำใกล้สถานที่ที่จะทำการสร้างสะพานนี้ มีเรื่องเล่าที่เป็นตำนานว่า เมื่อประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีก่อนหน้านี้ ในสมัยก่อน มีชาวบ้านได้ออกมานอกระเบียงบ้านในคืนวันเพ็ญ แล้วมองทอดไปยังลำน้ำโขง มองเห็นเรือพายธรรมดาลำเล็กๆลำหนึ่ง ลอยอยู่ไม่ห่างจากริมฝั่งเท่าไรนัก ซึ่งเป็นเรือร้างที่ไม่มีคนอยู่ จึงคิดอยากได้เอามาไว้ใช้งาน จึงได้ชวนญาติพี่น้องพายเรือออกไปเอา แต่เมื่อพายเข้าไปใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น เหลืออีกเพียงสิบเมตรก็จะถึงตัวเรือ ทันใดนั้นทุกคนที่มาในเรือต่างก็ตกตะลึงแทบช็อก เพราะอยู่ๆเรือลำดังกล่าวได้ขยายใหญ่สูงขึ้นกว่าเดิมไม่รู้กี่เท่า จึงได้แต่ตาลีตะเหลือกรีบกลับลำแจวเรือหนีขึ้นฝั่งอย่างไม่คิดชีวิต และยังมีเสียงล่ำลืออีกว่าตรงบริเวณใกล้ๆกับบริเวณที่กำลังจะสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนี้ มีผู้พบเห็นตัวอะไรไม่ทราบว่ายข้ามลำน้ำ โดยโผล่ส่วนที่พ้นน้ำมีลักษณะคล้ายครีบหลังของปลาว่ายลอยทวนกระแสน้ำ โดยเริ่มต้นว่ายทวนกระแสน้ำจากฝั่งลาวมายังฝั่งไทย ว่ายมายังปากน้ำห้วย หรือบริเวณที่เรียกว่าห้วยบานทราย ทำให้พวกเขาวิ่งไปดักดูแต่พอเข้าไปใกล้ๆปรากฏว่ามันว่ายหายไปเสียแล้ว และยังมีเสียงล่ำลือที่มุกดาหารอีกว่า มีพญานาคมาเข้าทรงเด็กห้าขวบ และบอกว่าไม่ให้สร้างสะพานตรงนี้ เพราะสะพานจะอยู่เหนือถ้ำพญานาค ซึ่งถือว่าเป็นการลบหลู่ท่านอย่างมาก ถ้าไม่เชื่อลองสร้างดู จะมีคนเสียชีวิตตรงนี้มากมาย ต่อมาเมื่อมีการเริ่มลงมือสร้างสะพานก็ได้มีลางร้ายทำลายขวัญคนงานเกิดขึ้นทันที นั่นก็คือมีคนไปผูกคอตายในออฟฟิศที่เพิ่งสร้างใหม่ ซึ่งยังไม่ได้เริ่มใช้กันเลย ซึ่งการผูกคอตายนี้ไม่มีใครทราบสาเหตุแน่ชัด จนทำให้พนักงานที่จะต้องมาใช้ออฟฟิศหลังนี้หวาดกลัวมาก จนทำให้หัวหน้าผู้รับผิดชอบต้องตัดสินใจ สั่งทำการรื้อถอนออฟฟิศทั้งหมดแล้วเอาเหล็กกระเบื้องและวัสดุที่เกี่ยวกับการสร้างออฟฟิศหลังนี้ไปบริจาคถวายให้วัดแทน จากนั้นทางบริษัทผู้รับเหมาก็ได้สั่งอุปกรณ์ก่อสร้างเข้ามาใหม่ เพื่อสร้างออฟฟิศในพื้นที่ตำแหน่งเดิม หลังจากนั้นอีก สี่ห้า เดือนก็มีลางร้ายครั้งที่สองเกิดขึ้น นั่นก็คือคนงานก่อสร้างที่กำลังสร้างสะพานอยู่นั้นได้ตกนั่งร้านเสียชีวิต และอีกไม่นานต่อมาก็ได้เกิดลางร้ายครั้งที่สามขึ้นอีก นั่นก็คือ คนงานที่ออกไปทำงานสร้างเสาที่กลางลำน้ำรู้สึกร้อนอยากล้างหน้า จึงได้ก้มลงไปตักน้ำจากลำน้ำโขงขึ้นมาล้างหน้า แต่ก็เกิดอุบัติเหตุพลัดตกน้ำเสียชีวิตไปอีกราย จากเหตุการณ์แปลกๆอันผิดสังเกตของที่นี่ทำให้คนงานเริ่มเกิดความสะพรึงกลัว ทีมงานก่อสร้างระส่ำระสาย โดยเฉพาะการสร้างเสาเข็มต้นที่สิบเอ็ดของสะพาน ซึ่งอยู่กลางลำน้ำโขงนั้น มีปัญหามากกว่าเสาอื่นๆ นั่นก็คือตั้งแต่เริ่มทำการตอกเสาเข็มต้นนี้ ตอกยังไงก็ตอกไม่ลง แม้ว่าจะใช้สว่านนำร่องขุดเจาะก็เจาะไม่ลง ซึ่งวิศวกรก็ใช้ความพยายามทุกรูปแบบเพื่อดันทุรังเจาะต่อไปให้ได้ จนหัวสว่านหัก เมื่อเห็นดังนั้น วิศวกรจึงตัดสินใจไปจ้างนักประดาน้ำมาให้ดำลงไปดู เพื่อที่จะเอาหัวเจาะสว่านขึ้นมาคืน และดูว่าข้างล่างนั้นมันเป็นเพราะอะไรจึงเจาะไม่ได้ และเมื่อนักประดาน้ำดำลงไป ก็ต้องพบกับความตกใจสุดขีด เพราะเขาเห็นดวงตาอะไรไม่รู้ แดงก่ำเป็นคู่ๆ อยู่เต็มใต้น้ำไปหมด กำลังจ้องเขม็งมาที่เขา พอมองต่อไปก็เห็นลำตัวสีเขียวยาว ลอยอยู่รอบๆบริเวณนั้น ทำให้เขารีบว่ายน้ำขึ้นมาอย่างไม่คิดชีวิต พอขึ้นบกได้ก็เก็บข้าวของกลับบ้านไปเลย แม้แต่เงินค่าจ้างเขาก็ไม่ยอมรับเลยสักบาท แต่วิศวกรญี่ปุ่นก็ไม่สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นทั้งนั้น จึงได้สั่งให้เอาปูนเทลงไปที่ตอหม้อของเสาต้นนี้เลย เจาะได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ซึ่งขณะเทลงไปนั้นก็ต้องพบแต่ความประหลาดใจอย่างมากอีกครั้ง นั่นก็คือเทปูนลงไปเท่าไหร่ก็เทไม่เต็มสักที ทำให้เสาต้นนี้ใช้ปูนเป็นจำนวนมากกว่าเสาต้นอื่น พวกเขาใช้เวลาเทปูนไปเป็นจำนวนมากกว่าปกติ จนในที่สุดก็เทจนเต็มจนได้ การสร้างสะพานยังคงดำเนินไปท่ามกลางอุปสรรค และความสับสนของเหตุการณ์ประหลาดนานับประการ จนกระทั่งถึงวันวิสาขบูชา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ยามที่เฝ้าไซต์ก่อสร้างนี้ได้ฝันว่ามีคนใส่ชุดขาวมาบอกว่าในวันพรุ่งนี้เป็นวันเข้าพรรษา ให้ยามช่วยไปบอกหัวหน้าด้วยว่าขอให้หยุดงานก่อนหนึ่งวัน เพราะพวกเขาจะอธิษฐานเข้าพรรษากัน ซึ่งเมื่อยามไปแจ้งให้วิศวกรญี่ปุ่นฟัง เขาก็ไม่ยอมหยุดตามที่ขอ เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องไร้สาระ และในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเป็นวันเข้าพรรษานี่เอง วิศวกรชาวญี่ปุ่นสามคนได้ลงเรือไปดูงานการวางคานของสะพานด้วยตัวเอง ทั้งทั้งที่ไม่เคยลองนั่งเรือออกไปดูเลยตั้งแต่เริ่มสร้างมา และทันใดนั้นเอง ขณะคนงานกดสวิตช์เครนก็ได้ยกแท่นปูนเพื่อนำไปวางบนหัวเสาต้นที่สิบเอ็ด ต้นที่มีปัญหามากที่สุด แต่ยังไม่ทันวางถึงหัวเสาเลย เหตุการณ์อันเลวร้ายอย่างที่ไม่มีใครคาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เครนได้พังถล่มหักออกเป็นสามท่อน คานยกแท่นปูนและสลิงได้เหวี่ยงฟาดตัดร่างวิศวกรคุมงานชาวญี่ปุ่นวัย สี่สิบห้า ปี ขาดออกเป็นสองท่อน เสียชีวิตในทันที และเครนที่หักตกลงกลางสายน้ำนั้นได้ตกลงกระแทกทับวิศวกรบนเรืออีกสามคน จมดิ่งสาบสูญไปในลำน้ำทันที ซึ่งตามข่าวได้รายงานว่า จากเหตุการณ์ครั้งนี้มีคนจมลงไปในน้ำแล้วหาศพไม่พบ รวมทั้งหมด แปด คน เป็นวิศวกรใหญ่ชาวญี่ปุ่น สาม คน คนที่นั่งเรือออกมาดูงานดังกล่าว เป็นชาวฟิลิปปินส์หนึ่งคน และคนงานไทยอีกสี่คน นอกนั้นบาดเจ็บเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกเจ็ดคน ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นข่าวดังหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับในช่วงวันเข้าพรรษาปีนั้น ซึ่งหลังจากนั้นบริษัทผู้รับเหมาทุกบริษัทที่เข้ามารับงานสร้างสะพาน ต่างก็พากันหยุดงานเพื่อทำบุญ แต่ไม่นานต่อมาในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม เวลาประมาณบ่ายสี่ถึงห้าโมงเย็น ได้มีการบวชกันแบบเงียบๆ โดยคนงาน แปดถึงเก้า คนพากันบวชแก้บนกัน เจ็ด วัน จากเหตุการณ์อาถรรพ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มมีการสร้างสะพานแห่งนี้นั้น ได้สังเวยชีวิตของคนงานที่นี่ไปทั้งหมด สิบเจ็ด ชีวิตแล้ว จึงทำให้คนงานที่เป็นคนไทยอีสาน และคนงานลาว พากันหยุดงานไม่ยอมสร้างสะพานต่อกัน เพราะกลัวตาย แต่ก็เหลือคนงานชาวต่างชาติ และคนที่ไม่เชื่อยังทำการก่อสร้างกันต่อ ทำให้การก่อสร้างยังพอขับเคลื่อนไปได้ แต่ถึงกระนั้น เสาเข็มต้นที่สิบเอ็ด นับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ครั้งนั้น ไม่มีใครกล้าไปแตะต้องหรือทำการสร้างต่อเลย ได้แต่ดำเนินการสร้างส่วนอื่นไปก่อน และข่าวนี้ได้ทำให้ชาวบ้านบางกลุ่มได้ไปหาเจ้าหน้าที่อากรจังหวัด ซึ่งท่านก็ได้ไปหาร่างทรง ร่างทรงบอกว่าให้ตั้งศาลพญานาคใกล้บริเวณที่ก่อสร้าง เพื่อจะได้อัญเชิญพญานาคขึ้นมา แล้วจะได้ทำการสร้างสะพานต่อได้ จนกระทั่งมีการทำพิธีตั้งศาลและองค์พญานาคเพื่ออัญเชิญขึ้นมาสถิตณที่แห่งนี้ เหตุการณ์ต่างๆจึงเงียบสงบลง ทำให้การก่อสร้างสะพานแห่งนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดี ปัจจุบันเทวสถานพญานาคสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนี้เป็นสถานที่เคารพนับถือของประชาชนในพื้นที่รวมถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวจังหวัดนครพนม จังหวัดมุกดาหาร และพระธาตุอิงฮังที่แขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาวอีกด้วย ต่างก็ไม่พลาดที่จะเดินทางมากราบไหว้ขอพรที่เทวสถานแห่งนี้ เพราะตามตำนานที่เล่าต่อกันมากล่าวว่าผู้ใดที่ได้มาสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณเทวสถานแห่งนี้ก็จะพบกับความสำเร็จตามความปรารถนานั่นเอง ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อรับชมตอนใหม่ๆทางช่องของเรานะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ